ค่อยๆนะครับ
แม่ขอบใจหมวยและเป้มากเลยนะที่ไปรับแม่วันนี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ เป็นหน้าที่ของลูกอยู่แล้ว ไม่เหมือนใครบางคน โตจนป่านนี้แล้ว ยังไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองอีก
อย่าว่ากันเลยนะลูกเป็นพี่น้องอ่ะต้องรักกัน วันนี้หมวยกับเป้ก็เหนื่อยกันมามากละกลับไปพักผ่อนกันก่อนนะลูก
ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวไว้หมวยจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะคะ
แม่ครับ ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยให้การโทรเรียกผมได้นะครับ
จ้าขอบใจมากนะลูก
พี่การอยู่บ้านดูแลแม่ด้วยล่ะ ยาก็เอาให้แม่กินตามหมอสั่งด้วย
เออรีบกลับบ้านไปได้แล้วเห็นไหมเนี่ยคนกำลังเครียดอยู่อ่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูสองคนกลับก่อนนะคะ ไว้มาเยี่ยมใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
เออนั่นแหละ เออ นั่นแหละเพื่อน สวยสวย เออ
กัน ถึงเวลาที่แม่ต้องกินยาหรือยังอ่ะ
กันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแม่แป๊บนึงนะ
แต่แม่ว่าน่าจะถึงเวลากินยาแล้วนะ
โอ้ยแม่แม่มองไม่เห็นแม่จะรู้ได้ไงเนี่ยรอผมแป๊บนึงผมเล่นเกมก่อน
แม่ นี่มันยาของตอนเช้านี่ แล้วแม่กินยาก่อนนอนไปเหรอ
อ้าว แปลว่าเมื่อเช้าแม่กินยาผิดเหรอ
พี่กันทำไมไม่ช่วยดูแลแม่ เห็นไหมเนี่ยแม่กินยาผิดเลย
ฉันก็ช่วยแล้วนะแกจะมาว่าฉันทำไมเนี่ย
ช่วยอะไร เนี่ย ยาหยอดไตไม่แกะขวดเลยมาโกหกหน้าด้าน
แกพูดแรงไหมวะฉันเป็นพี่แกนะ
ยังกล้าเรียกตัวเองว่าพี่อีกเหรอ เป็นพี่ภาษาอะไรแค่ดูแลแม่แค่นี้ยังทำไม่ได้เลย
คนเนี่ยมันควรจะเป็นหน้าที่ของแกปะ
แต่พี่ก็เป็นลูกปะมันยากตรงไหนวะแค่ดูแลแม่แค่เนี้ย
แล้วทำไมไม่มาดูแลแม่เองอะ
ก็หมวยต้องทำงานหาเงินมารักษาแม่ไง แล้วพี่อะทำอะไรบ้างปะงานก็ไม่ทำวันๆนั่งเล่นแต่เกมให้ทำแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย
แม่ขอล่ะอย่าทะเลาะกันเพราะแม่เลยนะ
นี่สรุปหมอบอกว่าพี่เชอจะมองไม่เห็นอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะนภา หมอบอกว่าที่แม่ตาบอด เพราะว่าดูแลรักษาหลังลอกตาได้ไม่ดี เลยทำให้การผ่าตัดไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ หมวยขอโทษนะคะ ที่หมวยทำให้แม่กลับมามองเห็นไม่ได้
ไม่เป็นไรนะหมวย มันไม่ใช่ความผิดของหมวยเลย
เออ ฉันจ่ายอยู่แล้วนะ ให้เวลาฉันหน่อยดิวะ แค่นี้นะ
นั่นใครอ่ะ
ผมเองแม่
กลับมาแล้วเหรอลูก
อืม
พอดีเลย ช่วยหาพัดลมให้แม่หน่อยสิ
วันหลังนะแม่ วันนี้กันไม่ว่างอ่ะ
รับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆจ้า บ้านไหนสนใจโบกมือกวักทักมือเรียกได้เลยนะจ๊ะ
การ การ
มีอะไรหรือเปล่าคะลุง
ไอ้การมันอยู่บ้านหลังนี้หรือเปล่าเรียกมาคุยกับฉันหน่อยสิ
แล้วมีธุระอะไรกับเขาเหรอคะ
มันยืมเงินฉันไปแทงบอลแล้วก็หายเงียบไปเลย
นี่ไปสร้างเรื่องอะไรไว้อีกเนี่ย
เบาๆหน่อยสิ แล้วมันไปจากหน้าบ้านยังเนี่ย
ไปแล้ว ถ้าพี่ต้องการเงินพี่ก็ไปทำงานสิ ไม่ใช่ไปกู้เงินเพื่อมาเล่นพนันแบบนี้
แกเลิกสอนจะได้ปะ ถ้าแกอยากสอนอ่ะ แกก็ไปสอนผัวแกนู่น
ถ้าพี่ทำให้ชีวิตของพี่แย่คนเดียว หมวยจะไม่ว่าอะไรเลยนะ แต่นี่พี่ทำให้ชีวิตแม่แย่ไปด้วย
เออ งั้นแกก็ดูแลแม่ไปคนเดียวเลยแล้วกัน ส่วนฉันอ่ะจะออกไปใช้ชีวิตของฉันเอง
เออ จะไปไหนก็ไปเลย ปกติหมวยก็ดูแลแม่คนเดียวอยู่แล้วนี่ แม่คะ กินข้าวกันนะคะ แม่ยังไม่ดีขึ้นอีกเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงแม่หรอก เดี๋ยวแม่ก็หายเองแหละหวย ช่วยโทรเรียกน้าหน่อยได้ไหม แม่อยากคุยกับน้า
ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวหมวยโทรเรียกให้นะคะ แล้วหมวยก็มีงานด่วนที่ต่างจังหวัดด้วย ยังไงรบกวนนภาหน่อยนะคะ ถ้าหมวยเสร็จงานแล้วเดี๋ยวจะรีบพาแม่ไปหาหมอเอง
ไม่รบกวนหรอกจ้า ยังไงเขาก็เป็นพี่ของน้า
หมวยฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างพี่ อยากได้อะไรเพิ่มอ่ะบอกฉันได้เลยนะ
หมวยไปแล้วใช่ไหม
ใช่ ทำไมเหรอ
ฉันว่าฉันคงอยู่ได้อีกไม่นานแน่เลย
ใจเย็นๆนะพี่ เดี๋ยว
ฉันเป็นห่วงลูกเงินเก็บฉันก็ไม่ได้มีมากมาย ที่จะมีก็มีแต่เบี้ยคนชรากับเบี้ยคนพิการที่เก็บไว้ทุกเดือน ฉันฝากเธอเอาเงินมานับหน่อยสิ ฉันเก็บกล่องเงินไว้ใต้หมอนอ่ะ ในนั้นน่าจะมีประมาณ100,000ฉันเก็บไว้เผื่อฉันเป็นอะไรขึ้นมา ลูกๆของฉันจะได้ไม่ลำบากเสียค่าจัดงานศพส่วนเงินที่เหลือจะได้เอาไปแบ่งกัน
โอเค เดี๋ยวฉันไปหยิบให้นะ
เป็นไงเจอไหม
ไม่เจอนะพี่ แน่ใจจริงๆเหรอว่าเก็บไว้ตรงนั้นน่ะ
ใช่สิ ฉันแน่ใจว่าเก็บไว้ตรง ใครอ่ะ
กันเองแม่
กันเหรอเป็นไงบ้างกินอะไรมาหรือยัง
ยังเลยแม่
พอดีเลยน้องซื้อบะหมี่แห้งมาให้แม่2 ห่อเดี๋ยวเรามาแบ่งกันกินนะ
ได้ครับ แล้วนี่แม่เป็นไงบ้างอ่ะสบายดีไหม
สบายดีแต่พอแม่ไม่มีกันเป็นเพื่อนน่ะแม่เหงามากเลย กันอย่างนี้แม่ไปไหนอีกนะลูก
ครับ งั้นเดี๋ยวกันขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน ช่วยไปหยิบยาที่หัวเตียงให้แม่หน่อยสิ ฉันว่าละทำไมวันนั้นถึงได้ยินเสียงกล่องเหล็กมาจากกัน
ฉันว่าพี่อย่าเพิ่งคิดมากตอนนี้เลยนะ ไว้เราหมวยกลับมาแล้วค่อยจัดการเรื่องนี้พร้อมกัน พี่ไปพักผ่อนก่อนเถอะ
พอพูดถึงเรื่องสมัยก่อนทีไรอ่ะ ฉันก็มีความสุขทุกทีเลย
นั่นสิพี่ ฉันยังหยุดนึกถึงไม่ได้เลยเนี่ย
ฉันขอบใจเธอมากเลยนะพา ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกับฉันวันนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่เชอ ฉันเต็มใจมาอยู่แล้ว
หมวยขอโทษนะคะแม่ ที่หมวยไม่ได้อยู่ในวันที่แม่จากไป
หมวยไม่ผิดหรอกลูก วันนั้นพี่เชอเขาเพิ่งพูดกับน้าเอง ว่าเขาคงจะอยู่ได้อีกไม่นาน แต่น้าก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
ที่ผ่านมาหมวยทำดีที่สุดแล้วนะ หมวยอย่าโทษตัวเองเลย
แล้วก่อนที่แม่จะเสีย แม่ได้พูดอะไรถึงหมวยไหมคะ
คือ แม่ของหมวย เขาเก็บเงินไว้ราวๆ100,000 เงินส่วนหนึ่ง เขาตั้งใจจะเก็บไว้จัดงานศพให้ตัวเอง แล้วเงินส่วนที่เหลือก็จะให้ลูกๆไว้แบ่งกัน กันกับหมวยจะได้ไม่ลำบากเรื่องการเงิน แต่ เจ้ากัน มันเอาเงินแม่หมวยไปหมดแล้วนะสิ
ไอ้นี่มันเลวจริงๆ นอกจากจะไม่ดูแลแม่แล้วยังขโมยเงินแม่ไปอีก ต่อไปนี้ถือว่าหมวยไม่มีพี่อย่างมันแล้วกัน
เฮ้ย แกจะเบี้ยวหนี้เสี่ยเอกเหรอ
เออ ฉันเพิ่งจะเสียเองนะ สงสารฉันหน่อยเถอะ
เป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้ดิวะ จะมาเรียกร้องความสงสารอะไร
แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีจริงๆนะพี่
ไม่มีเหรอ งั้นวันเนี้ยเอาขามันไปก่อน
เฮ้ยพี่โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยพี่โอ๊ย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  ผมขอข้าวกินหน่อยครับ มีข้าวให้ผมกินไหมครับ
หมวย นั่นกันนี่ทำไมอยู่ในสภาพแบบนั้นอ่ะ
ช่างเถอะ หมวยไม่มีพี่แบบมัน หมวยมาหาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปทำบุญให้แม่บ่อยๆ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกนะ